คนฟังเอ๋ย องค์พุทโธได้ตรัสไว้พระยิ่งใหญ่ในโลกา คือมีดอนมันดาพระผู้เนาในบ้านเปรียบปันผมสีหน้าหาแนวมาเทียบใส่บ่มีแล้วพระผู้มีแต่ให้ลูกจำได้แม่นบ่ลืม มองเห็นภาพยังปาปื้มบ่ลืมง่ายไหลหลงกราบขมาลงสามที ไหว้ก่อนนอนทุกคืนคำขอให้นำคำนี้ไปถึงหูพ่อและแม่แม้นว่าไปอยู่ใสอยู่ใต้ฟ้าแลแลอยู่แจกำไฟใดหรือว่าทุกอยากให้ให้หำระกำอุกตกระกำทนทุกลูกบ่มองเห็นใดคำแรงมา นั่งไปซาน้องคำให้น้ำตาไหลมาคือทอดพ่อแม่ ดี นอ เหลียวเบิ่งของเบิ่งแหเหลียวเบิ่งแพ้แม่ตำไว้หัวใจเศร้าอยู่บ่เศร้า แต่ก่อนหนอคำแรงมาโหมพาเข่าเว้านำกันมันสุขยิ่งลูกชายยิ่งพ่อแม่หักท้อฟ้าเสมอน้ำเกิ้งกัน แม่ตำหูพ่อนั่นฝันบ่เคยวันแนวใดไปทงนา หาผู้อ้อยพ่อแม่คอยถนอมเลี้ยงเสียงไก่ขันตื่นแต่เศร้าหาแนวทำถูกเศร้าคำจำอดีตพ่อแม่ได้อะไรแท้อยู่บ่เศร้า พ่อแม่เลี้ยงลูกเต้างานหนักเบาบ่เคยจมเฮ็ดหน้าซื่นอกตรม ผมอยู่ในใส่นอกไว้ให้เฮาได้อุ่นใจ พี่น้องเออ คนฟังเอ๋ยพระคุณใดบ่เทียบได้ในของเขตจักรวาลคือบิดามารดาคุณบิดามารดามีค่าสูงเพียงฟ้าพ่อแม่ตายหายหน้าทุกเวลาอะไรห่วงแม่นเหือนสันกวงต่อกวงบ่มีมองสีนั่งนอน สาธุเด้อ สาธุเด้อสาธุถอนยามนอนนั่นคอยฝันเห็นหน้าพ่อแม่มาให้ลูกเบิงคุยกับลูกอยู่เฮิงเฮิงคือแต่ตอนก่อนกี่มีสุขล้นมากขนา ยามวันพระลูกไปนั่งอยู่ข้างหน้าจุดเทียนถูกบูชากราบขมาวันทานบธาตุอธิบรรจวย คิดไปมาได้แต่ให้แสนเสียใจ เอ้ยบ่เคยได้แลลิงลำ อยู่ไปตามวิ